อาวุธนะ
มึงไปตายข้างในเลยแล้วรีเลย
แล้วกดคือใช้อาวุธได้ไหมหรือไม่ได้
เต็มที่ครับ
ได้หมดนะ โนมีดดีกว่า
วันนี้เต็มที่
ได้ครับได้หมดครับไม่โนมีดไม่อะไรทั้งนั้น
คือผมกันปั๊มไว้ด้วยนะ
มีดมันไวไปนะ
ไม่ได้
อุ้ยไมเบสมันขีดแรงมากเลยนะโอ้โห
คุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าทำร้ายประชาชนเลย
เอามาเอามาเอาตำรวจเอาตำรวจ นางฟ้าไปนางฟ้าไปนางฟ้าไป เอาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยปั๊มคิวกูไอ้สัส
ตียับ อุ้ยโดนเหี้ยอะไรวะ ไอ้นี่มันขี้ขาวเลย
อันนั้นไอ้บุญไอ้ตัดไอ้ปล่อยพี่ไอ้บุญปล่อยพี่
ตีนายกกันเดียว
โอ้ย ไอ้บุญโดนโจรหลอกไอ้บุญโดนโจรหลอกไอ้บุญโดนโจรหลอก
โอ้ย
มานี่มานี่ มานี่ไอ้ช่าง ไอ้ช่างเฮ้ยกูปล่อยกูดิกูจะตีช่างเดี๋ยว
นายกอ่ะ
น้องสาวน้องสาวพี่น้องสาวน้องสาว ไม่ไหว
อาวุธเหรอ
บริการเฮ้ยตายยังตายแล้ว ล้ม โอ้ย
เอาไปสู้เราไม่ตี
คนจริงก็ต้องมือเปล่า
มันวาร์ปอ่ะไอตัวนี้
โอ้ยลงไม้เบสโอ้โหลงขี้ไม้เบส
นั่น
โอ้โหเกิด
เฮ้ยเนี่ยคนจริงเขามือเปล่า
โอ้นายกล่วง โอ้พี่สะโพ
จริงๆเราฉีดเลือดด้วยกันได้นะ เราเป็นหมา
คนจริงต้องมือเปล่าคนจริงต้องมือเปล่า
ผมยังไม่เล่น
โอ้โหสนับโอ้โหไม่ติด
โอ้ยเอา
เดี๋ยวกูวาโดเดียแป๊บ
เฮ้ยคนจริงต้องมือเปล่าดิเฮ้ยโอ้ โหจะไปวุฒิดิไปวุฒิดิคนจริงมือเปล่าไอ้พวกเล่นอาวุธอ่อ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 น ไอ้พวกอาวุธอ่อนไอ้พวกอาวุธอ่อนไหนใครเล่นอาวุธไหน อาวุธเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้กดไอ้นี่ยังไง
ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
อะไรวะ
พี่บี
ฮะ
พี่บีหนูขอลำโพงอันหนึ่งเลย
โอ้ได้ ลำโพงเหรอ โย่ มือเปล่ามาดิ มือเปล่ามาดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเว้ยเอ้ยมาเบสมาลุมไปลุมมัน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  ไปเบสเหรอ
เอ้ยโทษ
เอ้ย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 อะไรสนับเหรอ
ไม้เบสเหรอไม้เบสเหรอไม้ไอ้พวกเล่นอาวุธอ่อน พวกเล่นอาวุธอ่ะมันอ่อนเอ้เล่นอาวุธอ่ะอ่อนอ่อนอาวุธอ่ะอ่อนอาวุธอ่อนอุ้ยอุ้ยแรงแรงอุ้ย
หันไม่ได้โอเคมันไม่หันสักที ยิงมาขี้ทีเดียวเลย
พี่ชายผมขอหนึ่งก่อนดิ
ทุบหน่อยทุบหน่อยอีกทีเดียวตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ได้เล่นได้เล่น มันจำไม่ได้
เกาเหรอ ไอ้อะคนเนี้ย
คุณตำรวจ
โอ้ยแม่งมาหวดกู หลบเลยเฮียสรุปเลย เฮียตัวหลังแม่งมาต่อยตะกิดกู
โอ้ย
ไหนเสื้อภูเมื่อกี้มึง ตีกูใช่ไหม ไหนไปไหนเสื้อภู ตีกูใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่เป็นไรพอจะ เดี๋ยว ต้องโดนสองที่ลุมตัว โอ้ย ไม่รู้ตัวของใครเฮีย ตอนนี้เป็นช่วงตีกันยับนะครับ สดยุคแม่ตีกู
จะกลับกันเลยเป้าฮัลโหล
กลับไปดี
หรือจะแล้งกันก่อน
มันเก็บยังไงอะพี่
ขี้
เก็บแรงนะ เก็บแรงมันจะฆ่า1ตัวได้2แต้มตาย1ครั้งลบ1แต้ม เข้าใจปะ
เข้าใจพี่
ฆ่า1คน ได้ต่อเดี๋ยวนี้มึงก็จะให้กูพูดก่อนสิ
แต่ผมคงติดลบไปแล้วอะตอนนี้
แต่คงติดลบไปแล้วเจอแต่อาวุธเนี่ย เบื่อกันยัง
เอาให้ตายเลย
ไอ้เหี้ยตู้
เลย
ไอ้เหี้ยตู้
ประยุทธ์ออกไป
เอาใหม่เอาใหม่มานี่ก่อนมานี่ก่อนจะบอกอะไร ปิดเพลงแป๊บนึงใครปิดเพลงได้ปิดหน่อย คือการเก็บแรงนะผมจะอธิบายนะ
โอ้ยพอเลิกต่อยก่อน
หลังจากวันนี้นะคือตอนนี้ผมให้ฟรีแรงกันก็คือคุณจะใช้อาวุธใช้หมัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทุกครั้งที่เก็บแรงนะครับผมจะให้มือเปล่านะ ผมจะให้มือเปล่าเท่านั้น ในการเก็บแรงนะครับแล้วก็
คนเป็ดถึงได้
รางวัลแรงนะครับ ใครที่ขึ้น เขาเรียกอะไรคอน นะมันจะมีคอน1ดาวคอน2ดาวถึงคอน5ดาวนะครับถ้าคอน5ดาวเนี่ยใครขึ้นคอน5ดาวได้เนี่ยจะได้เงิน OC กับผมเนี่ย 1,500 บาท นะ
โอ้โห
ใช่ ส่วนขึ้นคอนธรรมดานะครับจะได้ point ในเว็บนะครับขึ้นคอนปุ๊บเนี่ยได้ point ในเว็บเลย500ตอน1 season นะ เข้าใจป่ะ
ซีซั่นหนึ่งนานแค่ไหนฮะ
ซีซั่นหนึ่ง1 เดือนครับ
1 เดือน
ใช่ re-rank หนึ่งครั้งคือ1 เดือน1 เดือน re-rank หนึ่งครั้ง คุณก็จะตกลงมาเหลือไม่มี rank เลยอ่ะมันเรียกอะไรวะ
บรอน
ไม่ใช่ดิ
คิวบอลเนี่ย
ไลอันดับ
ประมาณนั้นแหละ คุณก็จะต้องเริ่มใหม่ทุกคนนะครับ ส่วนกฎกติกาก็คือว่าคุณจะปั๊มกันก็ได้นะ แล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณปั๊มกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
จำได้เปล่า
ฆ่ารัวๆฆ่ากันรัวๆหนึ่งครั้งสมมุติว่าโดนัทฆ่ากับไอกันยืนให้โดนัทตีอย่างเดียวเลยห้าครั้ง โดยที่มึงไม่ตีใครเลย ตัวมึงจะ bug ไปเลยหนึ่งทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งอาทิตย์มึงจะเก็บ rank ไม่ได้เลย ถึงมึงจะมาเก็บกับเขายังไง rank มึงก็ไม่ขึ้น เข้าใจปะ
แล้วถ้ามาต่อยกับพวกเดียวกันเองเนี่ยแยกไปคนอย่างเงี้ยมั่วๆเนี่ยได้ไหม
ได้
ได้นะ
ใช่ อย่างนั้นอ่ะได้ คือถ้ามึงมั่วมึงนัวยังไงก็ได้ แต่ถ้ามึงยืนให้ปั๊มอย่างเงี้ย โดยที่หนึ่งคนไม่สู้เลยอ่ะโดน
อ๋อโอเค
ใช่ ระบบมันจะตัด rank อัตโนมัติเลย ส่วน rank อื่นๆนะครับ rank อื่นๆ อย่าง rank โกขึ้นไปเนี่ย ผมจะมีเสื้อประจำ rank ให้นะ เข้าใจปะ
อ่าฮะ
คือ rank โกเนี่ยก็จะมีเสื้อส่วนตัวของ rank โกเท่านั้น เข้าใจไหมหนึ่งเดือนผมจะเรียก เอ้ยเรียกว่ะผมจะเลือก king หนึ่งคน สมมุติว่าใครอ่ะ
ผมไม่มีสนามสั้นผมไม่มีสนาม
สมมติว่าผมอ่ะผมแล้วกัน
ใช่หรอซัดผม
ใช่
บัก
คิดไปเองเสียง
ผมคอน5ดาว
ของคนอื่น
ผมคอน5ดาวโดยที่ไม่มีคนขึ้นมาสู้ผมเลยเนี่ยผมได้ king เลยเข้าใจปะ king ก็คือว่าจะมีเสื้อส่วนตัวของ king เลย คนเดียวใส่แค่คนเดียวในเซิร์ฟ แล้วก็จะมี point ในเว็บให้ มีรถให้หนึ่งคัน
เดี๋ยวเราก็พากลับ
แกล้งผู้หญิง
พากลับ
เข้าใจกันตามนี้เนาะส่วนจำนวน rank
ที่มาหลอดแกล้งผู้หญิง
ตีหนึ่งคนได้2แต้มนะครับฆ่าหนึ่งคนได้2แต้ม ตายหนึ่งครั้งลบ1แต้มนะ
เฉพาะคนที่ปิดคนสุดท้ายใช่ไหม
แล้วพี่พีแล้วเราดูได้ไหมว่าเรา
คือว่าใครฆ่าสมมติว่าขึ้นผมฆ่าโดนัทผมได้2แต้ม
แล้วเราดูได้ไหม
รวมคนตี
ว่าแบบกี่ point เราจะได้ขึ้น rank ใหม่ rank ใหม่อะไรพวกเนี้ย
อะไรนะ
แบบเพราะว่านักฆ่าคนหนึ่งได้2แต้มใช่ป่ะแล้วอีกกี่แต้มเราถึงจะขึ้น rank ใหม่
rank สูงสุด 1,500 แต้ม
นะ
โอ้
มีนักเรียนอยู่เหลือคนเดียวแล้วล่ะ
หนึ่งวันหนึ่งวันจะมี3เวลา
ใช่หรอ
เดี๋ยวผมจะประกาศให้อีกทีว่าจะมีเวลาไหนบ้าง เวลาละ1ชั่วโมง
ไม่
เข้าใจปะ
นั่นแหละ
คือหนึ่งวันเนี่ยสมมติผมเล่นตั้งแต่8โมงถึง9โมงใช่ป่ะ
เขา
ตอนเที่ยงก็เล่น
เป็นหมอ
เล่นประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
ใช่ไหมครับบท
ตอนดึกก็อาจจะมาประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มอะไรเงี้ย ผมจะมีให้เก็บ rank หนึ่งวัน3เวลา โอเค
ก็คือพี่บีจะดึงเข้ามาในนี้หรือว่า
ไม่ดึงครับ <coughs> ผมจะประกาศ คือใครอยากมาเก็บก็มาเก็บอ่ะใครไม่อยากเก็บมึงอยากฟาร์มมึงก็ไปฟาร์มเฮ้ยวันนี้กูไม่อยากต่อยว่ะไปฟาร์มดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องมาเก็บก็ได้
หิวข้าวหิวน้ำ
แล้วก็โดนนายกบังคับให้ทำงาน
คนที่มาเก็บก็คือจะได้แรงไป
บังคับให้เป็นตำรวจอีกต่างหาก
อยู่เนาะ
ยอดไหมล่ะพี่บี
แล้วจะเรียกอะไรได้ไหม
ที่หนึ่ง ฮะ
บังคับมาหมดเลยทั้งมา
พี่บีส่งให้แล้วนะลูก
ใช่บังคับ
ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
พี่บี
ตอนนี้นะ
ใช่เลย
มีใครจะเก็บต่อไหมหรือจะกลับตลาดไปฟาร์ม
เก็บแล้วมันขึ้นไหมพี่
ขึ้นดิเอ้า เนี่ยคือเริ่มเก็บ
ยังเรียนไม่จบเลยอ่ะดูดิ
เมาลั่นเมาลั่น
โอเคแต่ดูดิ
มันเลื่อนดูอันดับไม่ได้หรอพี่บี
เขาบอกเรียนจบ
ตอนนี้อันดับขึ้นแล้วเหรอ
อันนี้จบ
ก็ไม่อยากเลื่อนดูอ่ะมันเลื่อนดูไม่ได้
ชีวิต
ไม่ได้ครับไม่ได้
ติดรัวๆ
กดลูกศรขึ้นอ่ะมันจะมีแรงบอกแต่มันยังไม่อัปเดตอ่ะ
มันยังไม่อัปเดตครับมันจะอัปเดตทุกวัน
ใช้ชีวิตโง่
สอนบ้างสิ
เล่นเมาส์หรือเล่นอาร์
ไล่ลุงเฉย
จะอาหรือเมาส์ก็ได้
พี่บีส่งให้แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับ
ผมชอบเมาส์แม่งมันอยู่
เมาส์
ดื่มน้ำสักแป๊บคอแห้ง
จริงมันยังไงเดี๋ยวมันหลังๆมันเริ่มแบบความรู้สึกล้วนๆแล้ว
ไม่แบ่งเลย
เดี๋ยวตาย
มือมันก็คลิกไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่
เก็บแรงไว้ดิต้องเก็บแรงไว้ฟาร์ม
ใช่
ผมว่าต่อยไม่เก่ง
น้ำกระพริบ
นี่ต่อยไม่เป็น
ก็ไปกดละไปตาย
คลิป W เนี่ยค้างไว้เลย
รีให้ปะ
แล้วก็
มาละไปตายซะ
3 ทีพอก็ได้เอา3คลิกก็ได้ แต่อย่าเร็วมากมันจะเป็นผัก
วาร์ปมากเลยหมอ โอ้โหตัวเป้งเลยนะ
โหลพี่ชายพี่ทิมมี่ใจเย็น ให้พี่ทิมมี่ป่าวะ เย้ขอบคุณครับ เฮ้ยใจเย็นดิพี่ชาย
โทษครับ
ใครกดเรียกเคสเนี่ย
ก็ไม่รู้
เอาแล้วต่อย
ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
ฮิวนะครับนายกครับฮิวนะครับ
ฮิวเลยครับฮิวเลย
นอนยาวเลยนอนยาวเลย
โอ้โห
เพ่งๆเลยนะเราเมื่อกี้เนี้ย
อะไรนะ
เพ่งๆเลยนะ อ๋อ ไปแยกย้ายไปดีกว่า
โดดที่โดดที่ โอเคพอแค่นี้ก่อน ลง